สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากับลูกๆนะคะ ลูกๆ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ออกจากโรงพยาบาลเนาะไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องโรงพยาบาลอีกแล้ว เพราะว่าวันนี้พยาบาลจะพามาเที่ยวนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่ในเมลเบิร์นนะคะ ก็เหมือนที่บ้านเราเนาะเหมือนเราเมืองไทยอ่ะ มันก็จะมีแบบเป็นแม่น้ำนะคะ แม่น้ำ <laughs> มองไม่เห็น มองไม่เห็นแม่น้ำ อ่านะคะ ก็จะเป็นนู่นนะคะสะพาน ก็จะมีแม่น้ำนะคะ อืมอันนี้ก็ลูกๆนะคะ คือเนี้ยพยาบาลนะคะ ทุกคนนะ เตรียมตัว ก็ไม่ต้องอะไรมากมายพี่อ่าพี่พูดหลายรอบแล้วก็คือภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษนี่สำคัญมากนะคะ ต้องต้องสอบภาษาอังกฤษให้ได้นะคะถ้างั้นก็คือหมดนะคะ ถ้า ไอ ไอ เอลส์ เจ็ดได้แล้วก็ค่อยมาว่ากันเนาะเพราะว่างานมีเยอะมากตอนนี้เขาต้องการพยาบาลเยอะมากเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็อืม อ่าชีวิตในออสเตรเลียนี้ดีไหมดีนะเออใครอยากมานะคะ ก็คือถ้าเป็นคนโสดก็ก็เหมือนกับว่าเออมาแล้วอาจจะเจอเนื้อคู่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนมีครอบครัวมาแล้วก็เออ ก็ก็ดีนะคะมาเอาครอบครัวมาด้วยนะคะ แล้วก็เด็กก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ก็มาถึงแล้วก็เก็บเงินนะคะ เก็บเงินเก็บทองไปเที่ยวนะคะ บ้านเราหรือว่าก็เก็บเก็บไว้ที่บ้านเราคือซื้อของที่บ้านเรานะคะ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ว่าส่วนมากคนไทยที่ที่นี่นะคะ ก็ถึงจะมาแล้วก็ส่วนมากนะคะก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะไป retire ที่บ้านเรานะคะนั่นแหละค่ะก็อืม เนี่ยค่ะตอนนี้ Lek ก็รอสมัครงานนะคะ คือสมัครงานเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าก็ต้องรอว่าเออจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่า Lek เนี่ยคือไปทำหน้าอกแล้วก็อ่าก็คือเหมือนกับว่าหน้าอกมีปัญหาก็ต้องไปแก้ใหม่ใช่ไหมคะ โอ้ thank you.
Two lemon lime bitters.
Yeah อันนี้ก็คือเป็น drink นะคะ อ่า
And a pineapple juice. Enjoy, guys.
Thank you.
Where's straw?
Yeah. You got the straw?
No, can I try that?
Oh, sure.
Can I try this?
Of course. อ่านั่นนะคะ ก็คืออ่ะพูดไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้ลืม <laughs> ลืมแล้วล่ะค่ะโอโอเค อืม นั่นแหละค่ะ ก็คือเก็บเงินเก็บทองนะคะอ่าคือ Lek รอรอคือสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าแล้วก็คือหน้าอกเริ่มมีปัญหาใช่ไหมคะพอหน้าอกมีปัญหาแล้วแล้วก็กลับไปแก้หน้าอกที่เมืองไทยแล้วก็หยุดงานไปประมาณสองเดือนนะคะ พอหยุดงานสองเดือนนี่ก็เหมือนกับว่าเออตอนนี้ก็เริ่มหางานแต่ว่าก็บอกเขาว่าเออฉันยังไม่ไปทำงาน อ่านะจริงๆแล้วเนี่ยเล็กสามารถทำงานกับ nursing agency ได้นะคะ แต่ว่าเล็กก็ไม่ทำนะคะ ก็คืออยากคืออยากใช้ชีวิตอยู่กับลูกสักนิดนึงใช้เวลาอยู่กับเขา spend time กับเขานิดนึงนะคะ ก็เหมือนกับว่าเอออ่าถ้าเราจะไปทำกับ nursing agency เราก็ทำได้นะคะ ถ้าเราไม่ไม่ทำ full time นะคะ ก็ไป job เหมือนกับว่าไปเขาเรียกอะไรล่ะเขาเรียกบ้านเราเขาเรียกอะไรคะ เขาเรียกอืมอะไรแลนแลนสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นอ่าฟรีแลนซ์นะคะ เออนั่นแหละนะคะ ก็ไปทำได้แต่ว่าเล็กช่วงช่วงนี้คือเล็กก็สมัครเพื่อที่จะได้งาน full time แต่ว่าเล็กก็ต้องรอนะคะ เพราะว่างาน full time นี้อ่าเล็กบอกเขาว่าเล็กจะทำเดือนตุลานะคะ คือเราบอกเขาได้ว่าเราจะทำยังไงนะคะเมื่ออ่าเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าข้อไม่ดีก็คือถ้าเราถึงเราจะทำงานโรงพยาบาลนะคะ เราจะทำงานโรงพยาบาลอ่าที่ของรัฐบาลถ้าเราจะย้ายอยู่ที่เมืองไทยเราก็คือเหมือนกับว่าเขียนย้ายได้ใช่ไหมแต่ว่าของเราเนี่ยก็คือต้องลาออกแล้วก็สมัครใหม่นะคะ คือถ้าเกิดว่าจะสมัครงานนี้ต้องอย่าไปลาออกก่อนนะคะ ให้ให้รู้ก่อนว่าเราได้งานเรียบร้อยซะก่อนค่อยสมัครเอ้ยค่อยค่อยค่อยลาออกนะคะ ไม่ใช่ว่าฉันลาออกตรงนี้แล้วก็ไปสมัครรอนะคะไม่ได้นะคะ ก็คือนั่นแหละค่ะก็คืออันนี้เป็นเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องพูดกัน อ่าอ่าคราวหลังนะคะ คือไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เออภาษาอังกฤษให้พร้อมนะคะ แล้วก็สอบ ไอ ไอ เอล ได้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปสอบ N T E X License แล้วก็ไปอ่าไปอ่าสอบเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า อ่าอะไร OSCE นะคะ ก็คือภาคปฏิบัตินะคะ แต่ว่าภาคปฏิบัตินี้เขาจะมีการจ่ายเงิน สี่พันสองร้อย เหรียญนะคะ ก็อย่างที่พูดมาแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะก็คือ อ่าพอได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าการสมัครงานเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ ก็คืออ่าเขารับตอนนี้เขารับเขารับอ่าพยาบาลทางเอ่ออ่า overseas nurse เยอะเลยนะคะเขารับเยอะมาก แล้วก็เขาก็จะเป็นสปอนเซอร์วีซ่าให้เราด้วยนะคะนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็กินก่อนเนาะ แล้วค่อยว่ากันนะคะ เดี๋ยวเจอกันเจอกันเจอกันคลิปหน้า นี่ก็ขอให้ดูบรรยากาศก่อนเนาะ บรรยากาศตรงนี้เขาเรียกอะไรอยู่ที่ ตรงนี้เขาเรียกอะไรลูก ตรงนี้เขาเรียกอะไรคะ Waterfront ของเมลเบิร์นเหรอ มันคือมันจะเป็นมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นเรือด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปนิดนึง One second Space นี่นะคะ นี่จริงๆนี้ก็จะเป็นเป็นแม่น้ำนะคะ Sorry guys อันนี้ก็จะเป็นแม่แม่น้ำนะคะ ก็จะเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเรานะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นแม่น้ำแล้วก็อ่าก็มีร้านอาหารที่ที่เป็นเรือนะคะ เมลเบิร์นนี่สวยนะคะ ถ้าใครจะมาเนี่ยเล็กแนะนำเมลเบิร์นนะ ถึงค่าครองชีพจะค่าครองชีพจะถูกนะคะ แต่ว่าอืม ค่าครองชีพถูก แล้วก็อืมเงินเดือนอาจจะน้อยกว่าซิดนีย์นิดนึงนะคะ แต่ว่าอ่าแต่ว่าอ่าคุณภาพชีวิตนี้ดีมากเลยนะคะ ก็คือเหมือนจะเหมือนจะอยู่เมืองหนาวนะคะ เป็นเมืองหนาวคล้ายๆยุโรปเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ดูนะคะว่าจะยังไงเนาะว่าเราจะมาอะไรมาอ่าที่ไหนนะคะ โอเค วันนี้ก็อ่าค่อยว่ากันใหม่เนาะอันนี้ก็ให้ดูแป๊บๆอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบาย